โอ้ย มืด ยุงกัด บักมี่พี่น้อง บักมี่หลายหลาย ส่ำบ่แม่นบักทุเรียนเนาะ ถ้าเป็นบักทุเรียนนี่ โอ้ย สาวขอนแก่นกินผู้เดียวเลยพี่น้อง แต่ว่าบักมี่นี่บ่มัก บ่มักพุ้นน่ะ ต้นสูง 10 เมตรกับ 10 เมตรพี่น้องจ๋า เบิ่ง แหย่กันเกิด หลายหลาย ขึ้นไป ขึ้นไป ดกทุกปีพี่น้อง ดกทุกปี บักมี่อยู่แถวหอพัก บ่แกะกินพี่น้อง กินหลายก็อ้วน ย้านเบาหวาน <laughs> มีแต่กระรอกกระแตกินพี่น้องเอ้ย ต้นใดต้นใดก็ได้ เบิ่งสิพาไปเบิ่ง ต้นใดต้นใดก็ได้ พุ้นน่ะ ตั้งต้นกระพองนั่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาเข้าป่าไปเบิ่ง โอ้ย ยุงกะกัด ใส่ส้งขาสั้นมา ใส่ขาสั้น สิพาไปเบิ่งต้นนี่ ดกทุกปีพี่น้อง ดกทุกปี คักหลาย แต่บ่กิน ขี้คร้านแกะ มีแต่เอาไปฝากเพิ่น ฝากพี่ ฝากน้อง ฝากคนรู้จัก เบิ่งแหน่ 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 พุ้นน่ะ คักหลาย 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 มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ท่อกระปิ๊บนี่เด้พี่น้อง ท่อกระปิ๊บ ท่อ พุ้นน่ะ สูงปานใดก็ยังเกิด โอ้ย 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 ยุงก็กัดสาวขอนแก่น โอ้ย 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 ข้ามกำแพงพี่น้อง ข้ามกำแพง แก้ว เบิ่งต้นนี้ โอ้ย ตั้งกล้องถ่ายให้เบิ่ง โอ้ย มืด ยุงกัด จักบักมี่พันธุ์หยังแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย หน่วยกลมๆ ตะเปาะแตะแปะ ก็บ่มีคนอยากดอก เบิ่งแหน่ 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 โอ้ย หลายๆ มาเบิ่งต้นนี้ มาเบิ่งต้นนี้ ส่ำบ่แม่นหมากทุเรียนเนาะพี่น้องเอ้ย